ก็ไปไปต่อกันที่อาร์เซนอลกันหน่อยนี่อาร์เซนอลก็คืออย่างที่บอกอะคืนนี้
ครับ เล่นคืนพฤหัสบดีฮะ
คืนนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปแซวกันนะเอ้ยอาร์เซนอลทำไมเตะมันเพล
ใครจะมาแซวบอกแมนยูเตะคืนพระราชคุณก็เตะพฤหัสบดีเหมือนกัน
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถูกค่ะพฤหัสบดีเนี่ยก็คือแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้อาร์เตต้าเครียดค่ะบอกเลยค่ะว่าโอเดการ์ดเนี่ยดูจะเจ็บหนักกว่าที่คิดนะคะแต่ว่าก็ยังมีข่าวดีใช่ชาก้าก็คือกลับมาฟิตพร้อมลงเจอเกมเอ่อเจอกับอตาลันตาอาตาลันตาเดี๋ยวฉันจะคอยดูว่าเก่งให้ให้ได้ตลอดอ้าว
เอา อ่ะ แคน
แขนฝั่งหุ่นแข็งฝั่งหู
คุณต้องแคนฟอร์เรสด้วยสิ
ล้อเล่นล้อเล่นนะคะอ่ะก็มาดูค่ะเกมคืนนี้นะคะถ้าที่อาร์เซนอลเนี่ยจะไปเยือนทางด้านของอาตาลันตานะคะตีสองค่ะอาร์เตต้ายืนยันเลยนะคะว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะขาดทางด้านของโอเดการ์ดบาดเจ็บมาจากเกมที่เอ่อเนชั่นลีกนะคะที่ทางด้านของทีมชาตินอร์เวย์เอาชนะออสเตรียไป
ครับ อืม
สองหนึ่ง
ครับ
ทีนี้เนี่ยอาการของโอเดการ์ดเนี่ยเขาบอกว่าพอผลสแกนออกมาแล้วเนี่ยนะคะมันกลายเป็นเสียหายบริเวณเอ็นข้อเท้าซึ่งโอ้ตรงจุดนั้นมันสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะขาดเข้าไปสักพักแหละแต่ก็คาดหวังอยู่นะว่า จะไม่ใช่หลายเดือน
อืม
นะคะเพราะว่าโอเดการ์ดเองเป็นกัปตันทีมที่แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราด้วยอืม
อืม
ก็เดี๋ยวขอให้โอเดการ์ดก็คือหายเร็วๆแล้วกันนะ
แสดงว่า ไอ้ข่าวที่บอก จำได้ไหมเราเคยนำเสนอว่าเป็นเจ็ดแมตช์ที่โอเดการ์ดจะพลาดแน่นอนใช่ป่ะเสร็จแล้ววันต่อมา
อืม ค่ะ
อีกประมาณสองวันมั้งที่บอก
อืม
เจ็บไม่หนัก อาจจะกลับมามีชื่อในเกมเจอกับสเปอร์เลย
อืม
ผมยังคุยกับพี่อู๋อุดมศักดิ์เลยที่เป็นแฟนอาร์เซนอลแกก็บอกว่าพี่ว่ามันไม่น่าจะใช่นะ
ค่ะ <laughs>
สุดท้ายก็ไม่จริงเนอะ
อืม
ก็คือกลับไปที่เจ็ดแมตช์นั่นแหละ
กลับไปก็คือเจ็บนั่นแหละใช่เจ็บแมตช์นั่นแหละ
อีกเจ็ดเกมที่หายไปนะฮะ
อ่ะแต่ทีนี้มีข่าวดีของอาร์เซนอลนะคะก็คือทางด้านของซาก้าเนี่ยกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วค่ะก็น่าจะฟิตลงในเกมที่จะเจอกับอตาลันตาเนี่ยแหละอาร์เตต้าเองก็ยืนยันนะคะว่าเนี่ยทางนักเตะก็ฝึกซ้อมได้แล้ววันนี้นะคะซ้อมได้เกือบทั้งหมดของ session เลยนะคะเอ่อแล้วก็พร้อมกับการลงสนามส่วนความพร้อมของทีมค่ะเดค n นไรส์นะคะที่ติดโทษแบนก็น่าจะก่อนหน้านี้นะก็คือน่าจะออกสตาร์ตตัวจริงในเกมนี้ได้ละแล้วก็มีคาราฟิออรี่ที่มีชื่อไปด้วยแต่คาดว่าน่าจะเป็นสำรองไปก่อนตัวหลักคนอื่นๆพร้อมลงสนามทั้งหมดนะคะสำหรับ
อืม
อาร์เซนอลนะคะก็มีรายาหลังเป็นเบนไวท์ซาลิบา มากาเยส
มาคอเยสนะ
ชายเลนทิมเบอร์ปาเตจอร์จินโยเดค n นไรส์ซาก้าไคฮาแวตแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะคะอืม
อืมปืนใหญ่เจอโปรแกรมโหดจริงๆนะครับเพราะว่าเพิ่งจบลอนดอนดาร์บี้มาเอาตัวรอดอ่ะคือคือชนะเขาต้องชนะทุกเกมใช้คำว่าเอาตัวรอดเพราะว่าเขาต้องสามแต้ม
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยมันผ่านมาแล้ว เหลืออตาลันตาและแมนซิตี้
อืม
ซึ่งสามเกมที่บอกว่าโหดเนี่ยคือเยือนหมดเลยไง
ใช่
มันเยือนทั้งสิ้นเลยไงฮะ
ค่ะ
โอ้โห
ส่วนฝั่งของอตาลันตาบ้างนะไปดูอตาลันตานิดนึงก็โอ้โหนี่เขาดีกรีแชมป์ยูโรปาลีกใช่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก็ก่อนหน้านี้แพ้มาสองเกมติดต่อกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยได้ความมั่นใจกลับมาได้นะคะไปชนะฟิออเรนติน่าในเกมนัดล่าสุดมานะก็
กาสเปเรนี่ ครับ
ข่าวดีก็คือทีมน่าจะได้สองกองหลังที่หายเจ็บกลับมาลงเล่นไปแล้วนะเก้าสิบนาทีในเกมล่าสุดนั่นก็คือทางด้านของ
อืม
โคลาซินัสกับอีกคนนึงคือชิมซิตี้ใช่ไหม
อืม ครับ
เออแล้วก็ตัวหลักคนอื่นๆก็กลับมาโชว์ฟอร์มดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกมนี้น่าจะสนุกนะคะ แต่ก็ยังมองว่า อาร์เซนอลน่าจะ ดีกว่านิดนิด นิดนิด
ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยแต่เหนื่อยนะน่าจะเหนื่อย
เรียกว่าอะไรเหนื่อยทั้งคู่อะ
อืม
เล่นที่ ที่แบกาโมนะ
ใช่
ที่อาตาลันต้านะครับ
นะคะ